เศษ130ส่วน 2566 ถ้าสาวกิลจะเหนื่อยเบอร์นี้ขอไปขยี้บอสเองได้ไหมคะ เล่ม 3 แรงเอบวกอาลีนาที่อยากหาวิธีลดการทำงานล่วงเวลาเพื่อแลกเปลี่ยนวันหยุดพิเศษในวันเกิด ได้ไปอบรมเพื่อจะได้ถามเคล็ดลับจากประชาสัมพันธ์หญิงในตำนาน แต่คำตอบที่ได้รับกับสร้างความผิดหวังให้กับเธอเป็นอย่างยิ่ง ในเวลาเดียวกันเจดได้สงสัยถึงตัวตนของชายชุดดำก่อนทราบถึงความจริงที่โหดร้าย เนื้อเรื่องในเล่มนี้ถือว่าเป็นการหักมุมจากโนเวลหลายๆเรื่องเป็นอย่างมาก เพราะตัวละครที่ปกติจะถูกหลอกล่อว่าเป็นตัวร้ายกลับกลายเป็นตัวร้ายจริงๆ แถมยังมีเหตุผลรองรับที่ยอมรับได้อีกต่างหาก จึงทำให้อดประทับใจไม่ได้ถึงการวางพล็อตเรื่องของนักเขียนที่ทำให้เรารู้สึกทึ่งไม่ได้ แถมในตอนท้ายของเล่มยังมีการเฉลยถึงตัวเทพมารที่คาดไม่ถึงอีกต่างหาก ชวนให้ติดตามเล่มต่อไปอย่างยิ่งครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ดันเจี้ยนใหม่เขาวงกตยักษ์ปรากฏขึ้น ทำให้อาลีน่านางเอก เพชฌฆาตที่ต้องทำงานล่วงเวลาโมโหจนฟิวขาด ตัดสินใจออกไปจัดการบอสกับกลุ่มดาบเงินของเจด พระเอก แท้ง อีกครั้งโดยอาลีน่าได้ใช้วอลแฮมเมอร์ทุบทำลายกำแพงดันเจี้ยนมุ่งหน้าตรงไปยังห้องบอสทันที เพื่อประหยัดเวลาเธอสามารถจัดการบอสได้อย่างง่ายดาย ก่อนกลับไปทำงานล่วงเวลาต่อเมื่อมีคำสั่งให้ลดจำนวนการทำงานล่วงเวลาลง หัวหน้าอีฟูเคาน์เตอร์จึงเสนอว่าถ้าใครคิดวิธีการออกจะให้หยุดพิเศษในวันเกิด อาลีน่าจึงได้เข้าร่วมอบรมประชาสัมพันธ์หญิงหน้าใหม่ของกิลกับไลล่า รุ่นน้องประชาสัมพันธ์ เพราะอยากจะได้พบประชาสัมพันธ์หญิงในตำนาน โรเซตต้าเพื่อถามถึงเคล็ดลับในการทำงานอย่างรวดเร็ว โดยพวกเธอทั้งสอง จะต้องไปพักและอบรมที่สำนักงานใหญ่ของกิลซึ่งเคยเป็นอดีตดันเจี้ยนมาก่อน ทั้งยังมีข่าวลือเรื่องผีสางและนักผจญภัยที่หายสาบสูญ ตลอดจนชายชุดดำที่เป็นยมทูตที่ทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัว และเมื่อไลล่าเห็นอาคารที่พักที่เก่าทรุดโทรมถึงกับหวาดกลัวเพราะบรรยากาศชวนสยองขวัญในขณะที่อาลีน่าคิดว่ามันแค่ขาดการบำรุงดูแล เพราะไม่มีงบประมาณเท่านั้นระหว่างการอบรมเจดรับหน้าที่มาสาธิตการต่อสู้ กับทำตัวไม่สนใจอาลีน่าเพราะต้องการจะเปลี่ยนจากสตอกเกอร์ในสายตาของเธอให้เป็นคนธรรมดาแต่การที่เจดไม่สนใจไม่ทักทายเธอกลับทำให้อาลีน่ารู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจ และยิ่งพอได้พบกับโรเซตตา อาลีนาที่ได้ถามถึงเคล็ดลับในการทำงานให้เสร็จจนไม่ต้องทำงานล่วงเวลา แต่โรเซตตาที่เป็นคนบ้างานกลับตอบออกมาว่า แค่ไม่คิดว่าเป็นการทำงานให้มีความสุขกับการทำงานก็จะไม่เป็นทุกข์แล้ว ต่อให้ทำงานล่วงเวลามากมายแค่ไหนก็ไม่ทรมานแล้ว ทำให้อาลีนาถึงกับสิ้นหวังกับคำตอบที่ได้รับ ไลล่าจึงตามเจดมาช่วยปลอบใจอาลีนาซึ่งอาลีนาที่มีกำลังใจกลับคืนมาจึงบอกว่า เธอไม่ชอบที่เจดทำเย็นชากับเธอ ให้เขาทำตัวอย่างเดิมดีกว่า ซึ่งเจดก็ตกลงเจดที่สงสัยถึงตัวตนของชายชุดดำที่สามารถเข้าถึงส่วนลึกของห้องสมุดใต้ดินที่เก็บ quest ลับได้และออกใบอนุญาตให้ไฮไทคนร้ายเล่มสองเข้าออกคุกใต้ดินไปช่วยคนได้ เขาจึงสงสัยเกลน guild master ที่มีอำนาจตรงนี้เมื่อลอบติดตามเกลนที่ไปยังรูปปั้นของดาบเงินรุ่นที่สองอดีตเพื่อนร่วมปาร์ตี้ของเกลนที่ทุกคนเสียชีวิตหมดยกเว้นเขา เจดจึงได้ยินเกลนบอกอย่างเศร้าสร้อยถึงการตายของลูกสาวตนทำให้เจดเลิกสงสัยเกลนไปเพราะเขาไม่คิดว่าเกลนที่อ่อนโยนและเชื่อใจตนจะเป็นชายชุดดำที่ยอมให้นักผจญภัยตายเพื่อที่จะปลุกเทพมารขึ้นมา หลังเกลนจากไปเจดได้พบกับฟิลลี่เลขาและองครักษ์ของเกลนที่มาตามหาเกลนเธอที่ทราบถึงความสงสัยของเจดจึงได้เล่าให้ฟังว่าเกลนไม่น่าจะทำเช่นนั้นทั้งยังบอกว่า healer ของดาบเงินรุ่นที่สอง ที่เสียชีวิตคือรินลูกสาวของเกลนและบอกต่อว่าเพื่อรินแล้วเกลนอาจจะทำอะไรก็ได้ระหว่างอบรมในวันต่อมาอาลีนาที่เบื่อหน่ายจึงมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นนักผจญภัยกำลังฝึกซ้อมเจดที่หันมาพอดีจึงโบกมือให้กับเธอ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือหลังจากการอบรมเสร็จกับเจอกองงานมหาศาลส่งมาจากอีฟูเคาน์เตอร์เพราะมี dungeon แห่งใหม่ปรากฏขึ้น หัวหน้าอีฟูจึงส่งงานมาให้อาลีนากับไลล่าต้องทำแม้จะอยู่ในช่วงอบรมก็ตามทำให้ทั้งสองต้องทำงานล่วงเวลาจนอาลีนาตาเหลือกวิญญาณแทบออกจากร่างในขณะที่ไลล่าก็ฟุบไปกับโต๊ะ ไลล่าที่พบอาลีนาหลับคาโต๊ะไปแล้วเห็นเงาลึกลับเข้ามาในห้องเธอที่ตกใจกลัวผีจึงรีบปลุกอาลีนาทันทีอาลีนาที่ตื่นขึ้นมาจึงต่อยอีกฝ่ายด้วยความงัวเงียก่อนจะพบว่าเป็นพนักงานชายที่ไม่รู้จัก ด้วยความตกใจไลล่าจึงชวนอาลีนาไปหาเจดที่ห้องพักเพื่อมาจัดการกับชายลึกลับที่บุกเข้ามาพอเจดทราบเรื่องจึงรีบกลับมาดูพบว่าเป็นพนักงานชายของสำนักงานใหญ่ที่โดน monster วิญญาณสิง เจดจึงสงสัยถึง dungeon ที่เคลียร์สมบูรณ์แล้วไม่น่าจะมี monster ปรากฏตัว ก่อนเจดจะเห็นถึงชายชุดดำหรือยมทูตที่ปรากฏตัวในสำนักงานใหญ่จึงรีบตามไป แต่อีกฝ่ายกลับหายตัวไป เขาจึงกลับมาพบพวกอาลีน่าที่รออยู่ในห้องโถง ก่อนชายชุดดำจะปรากฏตัวมาอีกครั้ง พร้อมทั้งสัมผัสยังรูปปั้น ทำให้ทั้งอาลีน่าและเจดตกมายัง dungeon ลับ ต่อมาไม่นานพวกของรูรูริ healer ของดาบเงิน และลอ นักเวทของดาบเงิน ที่โดนไลล่าปลุกมาตามหาทั้งสองคนก็โดนชายชุดดำหลอกให้ตกมาที่ dungeon ลับแห่งนี้เหมือนกัน ทั้งสี่คนจึงได้แต่มุ่งหน้าไปตามทางจนถึงหน้าห้องบอส ด้วยความที่ไม่มี monster ปรากฏตัวมาเลย จึงทราบว่า dungeon แห่งนี้เคลียร์เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนชายชุดดำจะปรากฏมาด้านหลังของทุกคนอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เจดที่เดาได้จากการปรากฏตัวมาอย่างคาดไม่ถึงของอีกฝ่าย น่าจะเป็น skill หยุดเวลา ทำให้เขาเริ่มแน่ใจและถามออกไปก่อนชายชุดดำจะเผยตัวออกมาว่า แท้จริงแล้วเขาคือเกลน เขาได้วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างทั้งส่งนักผจญภัยที่สมควรตายไปตาย เพื่อปลุกเทพมารเพราะต้องการแกนของเทพมาร ก่อนจะนำทุกคนเข้าไปในห้องบอสเผยให้เห็นสภาพที่อยู่ภายในคือหลุมศพของริน และห้องบอสที่ยังคงรักษาไว้ตั้งแต่เมื่อ 15 ปีก่อน เพราะยิ่งคงสภาพเดิมเท่าไหร่ก็จะยิ่งย้อนเวลาได้สมบูรณ์เท่านั้น เกลนได้โชว์ยังแกนเทพมารที่ฝังอยู่ในแขนซ้ายพร้อมทั้งบอกว่า แกนเทพมารคือสิ่งที่เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นเทพมาร เพราะสิ่งที่เกลนต้องการคือพลังที่จะเปลี่ยนซิกรุส skill ระดับเหนือมนุษย์ โครนอส ผู้สังเกตการแห่งกาลเวลา เป็น DR skill ระดับพระเจ้า โครนอส ผู้ควบคุมกาลเวลาแห่งมหาเทพ เพื่อย้อนเวลากลับไปทำให้รินคืนชีพ แต่พลังกลับไม่เพียงพอ ทำได้แค่เห็นถึงรินต้องตายไปอีกครั้ง ส่วนเกลนก็โดนพลังของแกนเทพมารควบคุม จนเกิดคุ้มคลั่งต้องการฆ่าทุกคน เพื่อที่จะได้พลังมากขึ้นเขาพุ่งเข้าไปจัดการกับรูรูริกับลอทันที จนทั้งสองโดนโจมตีลอยกระเด็นออกไปก่อนจะพุ่งไปจัดการกับเจดเป็นรายต่อไป แต่เจดที่ทนรับการโจมตีของเกลนได้ และจับได้ว่า เขายังไม่สามารถควบคุม skill ของ DR โครนอสได้อย่างสมบูรณ์ จึงอาศัย skill ซิกรูสบีสเพิ่มประสาทสัมผัส ซ้อนกันสองครั้งผสานกับซิกรูสรีไวฟ์ผู้มอบพรอมตะของรูรูริร่วมกันทำให้เกิดฟูทูเร่ หยั่งรู้อนาคต สามารถหลบการโจมตีของเกลนจนเปิดโอกาสให้อาลีนาใช้วอลแฮมเมอร์โจมตีใส่เกลน ถึงแม้เกลนจะเร่งพลัง DR โครนอสจนสามารถหยุดเวลาได้ก็ตาม แต่ร่างของอาลีนาและวอลแฮมเมอร์ของเธอกลับเปล่งประกายสีทองจนสามารถทำลายการหยุดเวลานี้ได้ เกลนเสนอให้อาลีนาร่วมมือกับเขาฆ่าเจดและทุกคนเพื่อช่วยให้รินคืนชีพและคืนชีพคนที่อาลีนาให้ความสำคัญกลับคืนมา แต่อาลีนาปฏิเสธเพราะเธอให้ความสำคัญกับคนรู้จักในปัจจุบันเช่นกัน ก่อนโจมตีลงไปจนแขนซ้ายและแกนเทพมารของเกลนแตกสลาย ทำให้เกลนกลับมาเป็นปกติก่อนหมดสติไป เมื่อเกลนฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เขาสงสัยว่า ทำไมอาลีนาจึงไม่ฆ่าเขาให้ตาย แต่อาลีนากับบอกว่าแค่เขาตายมันไม่สามารถชดใช้อะไรได้ งานล่วงเวลาของเธอก็ไม่หายไปจึงให้เกลนมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อคนที่ตายและชดใช้ถึงสิ่งที่เคยทำ แต่พอเจดถามคนที่บอกว่า แกนของเทพมารสามารถทำให้รินคืนชีพได้คือใคร เกลนได้บอกว่าถ้ารู้ชื่อท่านผู้นั้นทุกคนจะตกใจ ทำให้ทุกคนสงสัยแต่พอเขาจะบอกชื่อออกมากับปวดหัวจนลืมชื่อไปราวกับโดน skill บางอย่างควบคุมไว้ ระหว่างเดินกลับเจดได้มอบสร้อยคอที่เป็นเศษคริสตัลนำทางที่หมดสภาพให้อาลีนาทั้งบอกว่าเขาจะไม่ตายรูรูริและลอจะไม่ตายทุกคนจะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อสักวันอาลีนาจะไม่ต้องต่อสู้กับเทพมารอีก เขาอยากเห็นรอยยิ้มของเธอ ทำเอาอาลีนาที่ไม่กล้าสบสายตาต้องหลบสายตาของเขา เจดยังถามถึงสิ่งที่เธอต้องการ อาลีนาเพียงตอบว่ากลับบ้านตรงเวลาไงล่ะ ด้านไลล่าที่ต้องทำงานล่วงเวลา ถึงกับกอดตุ๊กตาเพชฌฆาตของเธอเพื่อปลอบใจแล้วดึงผ้าคลุมศีรษะออกเผยให้เห็นถึงใบหน้าของตุ๊กตาคืออาลีนาก่อนจะรู้สึกเจ็บปวดที่แขนขวาแล้วไลล่าจึงถลกแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นถึงแกนของเทพมารออกมา เธอทราบดีถึงความเจ็บปวดของเทพมารที่โดนอาลีนาจัดการไป และทั้งยังต้องกินคนไลล่าต้องพยายามสะกดมันไว้เพราะสัญญาที่ทำไว้กับพวกเทพมารยังไม่ลุล่วง ก่อนจะปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำงานล่วงเวลาต่อไป พิเศษ 1 อาลีนาที่วางแผนจะตื่นแต่เช้าในวันหยุดเพื่อทำความสะอาดห้องจัดบ้านซักผ้าห่มและถอนหญ้าก่อนจะนั่งจิบชาตอนบ่ายกับตื่นมาตอนบ่ายสามได้แต่ตามเจดมาช่วยถอนหญ้าส่วนเธอแค่ทำความสะอาดห้องก็หมดวันแล้ว จึงได้แต่ดื่มเหล้ากับเขาในยามเย็นแทน พิเศษ2เจดได้มาเป็นผู้ช่วยที่อีฟูเคาน์เตอร์ มีการแบ่งงานอย่างเป็นระเบียบ ทำงานเสร็จอย่างรวดเร็วจนถึงเวลาเลิกงานอาลีน่าสามารถกลับบ้านได้ตรงเวลา ก่อนเธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความฝัน สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าคือกองเอกสารมากมายกับเจดที่มาช่วยทำงาน เธอจึงคิดว่าถ้าเจดโดนไล่ออกแล้วมาเป็นประชาสัมพันธ์ งานล่วงเวลาก็จะหายไปหมด พิเศษ3รูรูรีที่กลัวผีจึงชวนลอให้มาอยู่เป็นเพื่อนในห้องตอนกลางคืน เขาจึงได้แต่ชวนเธอเล่นไพ่ฆ่าเวลาทำให้รูรูริดีใจเพราะคิดว่าถ้าทำเรื่องสนุกสนุกผีจะไม่เข้ามา แต่ลอกับมองเห็นร่างโปร่งใสของชายไร้ศีรษะเต้นระบำอย่างดีใจอยู่ข้างๆรูรูริและมีร่างโปร่งใสที่มีบาดแผลถึงชีวิตตนแล้วตนเล่าปรากฏตัวมากลางห้องอย่างสนุกสนานราวกับจัดงานเลี้ยงฉลอง ฟังถึงรูรูริที่มองไม่เห็นเล่าถึงความน่ากลัวของผีพลางพอยักหน้าตอบรับทำเอาลออดกั้นหัวเราะไม่ได้เขาได้แต่บอกออกมาว่าบางเรื่องไม่รู้จะมีความสุขมากกว่า ก่อนจะเริ่มสับไพ่